ขอขอบคุณหลายเลยนะครับที่สั่งไปใส่งานกันครับเครื่องสูบน้ำท่อออก1นิ้วตัวนี้ขายดีมากๆนะครับผมราคา1,000 กว่าบาทนะครับผมสินค้าตรงปกตัวนี้เป็นเครื่อง2จังหวะเติมน้ำมันเบนซินผสม2ที่พี่น้องครับน้ำมันเบนซิน1ลิตรต่อ2ที่3ฝาประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับผมเราสามารถสูบน้ำขึ้นจากสระได้เลยนะครับผมในตัวเลือกก็จะมีทั้งสายพาน10เมตรสายพาน20 เมตรนะครับที่ว่าส่งน้ำออกสามารถเอาไปรดน้ำผักสวนครัวไอ้สวนพริกสวนหยางได้เลยนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับผมครั้งเดียวติดนะครับตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย ยางแรงนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้แรงจริงบ่จกตาพี่น้องครับราคา1,000 กว่าบาทครับผมหากพี่น้องสนใจนะครับเอาไปสูบน้ำรดน้ำผักสวนพริกสวนผักได้หมดเลยนะครับสูบน้ำใส่หน้าก็ยังได้พกพาสะดวกน้ำหนักเบาพี่น้องครับราคา1,000 กว่าบาทนะครับผมสินค้าตรงปกจิ้มที่ตะกร้าล่างครับ